ในโลกที่อวกาศกำลังกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ ดาวเทียมทางการทหารมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติภารกิจด้านการป้องกันประเทศและข่าวกรอง ดาวเทียมเหล่านี้ช่วยการเฝ้าระวังอาณาเขต สร้างการสื่อสารที่ปลอดภัย ตรวจจับการปล่อยขีปนาวุธ และแม้แต่นำวิถีขีปนาวุธที่แม่นยำ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้ในวิดีโอนี้เราจึงขอเชิญชวนทุกคนให้มาดูเทคโนโลยีของดาวเทียมอันน่าทึ่งของประเทศต่างๆเหล่านี้ พร้อมหรือยัง ไปกันเลย ประเทศแรก สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดในสาขานี้ โดยมีดาวเทียมมากถึง สองร้อยสิบแปด ดวง สหรัฐอเมริกามีโครงการที่ซับซ้อนมากมาย เช่น Wideband Global SATCOM หรือ ดับเบิลยู จี เอส สำหรับการสื่อสารที่ปลอดภัย โปรแกรม Keyhole สำหรับการถ่ายภาพความละเอียดสูง และระบบเตือนภัยล่วงหน้า เอส บี ไอ อาร์ เอส ที่สามารถตรวจจับการปล่อยขีปนาวุธได้ ซึ่งระบบนี้นั้นใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดเพื่อระบุความร้อนที่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ขีปนาวุธที่อยู่ในระยะบินขึ้น เอส บี ไอ เอส นั้นประกอบด้วยดาวเทียมหลายดวงในวงโคจรที่แตกต่างกัน รวมถึงวงโคจรค้างฟ้าและวงโคจรโมเนีย ดาวเทียมเหล่านี้สามารถตรวจสอบพื้นผิวโลกได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแจ้งเตือนล่วงหน้า ยี่สิบถึงสามสิบสาม นาที เมื่อขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้ามา ดาวเทียมนี้มาแทนที่กลุ่มดาวเทียม ดี เอส พี และดำเนินการโดยกองทัพอากาศของสหรัฐ มีบทบาทสำคัญในการป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ และติดตามการทดสอบนิวเคลียร์ทั่วโลก นอกจากนี้แล้ว เรายังกล่าวถึงระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก จี พี เอส ที่ใช้งานในด้านพลเรือน และการนำวิถีของกำลังพลและอาวุธของกองทัพสหรัฐ และสหรัฐอเมริกาก็ยังคงลงทุนในกลุ่มดาวเทียมวงโคจรต่ำ เพื่อปรับปรุงความเร็วและความปลอดภัยในการเชื่อมต่ออีกด้วย ต่อมาที่ประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนนั้นมีดาวเทียมมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดวง ดังนั้นประเทศจีนจึงเป็นผู้เล่นหลักที่แข่งขันกับสหรัฐอเมริกา ดาวเทียมของจีนนั้นเช่นดาวเทียมเหยากันและเทียนเหลียนทำหน้าที่ลาดตระเวนและสื่อสาร ระบบนำทางเป่ยตูซึ่งเป็นทางเลือกแทน จี พี เอส ของประเทศจีนช่วยยกระดับความแม่นยำในการปฏิบัติการทางการทหาร นอกจากนี้แล้วจีนยังพัฒนาขีดความสามารถในการต่อสู้ดาวเทียมขั้นสูง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะยืนหยัดในระหว่างความขัดแย้งทางอวกาศ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ จีนได้ส่งกลุ่มดาวเทียมเฉียนฟานขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งประกอบด้วยดาวเทียมวงโคจรต่ำที่ติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย ดาวเทียมเหล่านี้นั้นสามารถตรวจจับและวิเคราะห์สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์จากแหล่งต่างๆได้ ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการเฝ้าระวังและการสื่อสารทางการทหารของจีน และในขณะเดียวกัน จีนได้ลงทุนในระบบเลเซอร์ เพื่อทำลายหรือสร้างความเสียหายแก่ดาวเทียมของศัตรู แม้ว่าเลเซอร์เหล่านี้จะได้รับการออกแบบมาเพื่อการใช้งานอื่นๆเป็นหลัก แต่ก็แสดงให้เห็นว่าจีนมีเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้งานในระบบต่อต้านดาวเทียมได้นะครับ ต่อมามากันที่รัสเซีย รัสเซียมีดาวเทียม หนึ่งร้อยสอง ดวง และยังคงรักษาอิทธิพลอันแข็งแกร่งที่สืบทอดมาจากยุคโซเวียต ดาวเทียมอย่างเพอร์โซนาและบาสเอ็มมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาพถ่ายทางการทหาร ขณะที่ระบบ โกลเนส ซึ่งเทียบเท่าระบบ GPS ของสหรัฐทำหน้าที่นำวิถีขีปนาวุธและกำลังพล นอกจากนี้ยังมีโครงการทุนราซึ่งทำหน้าที่แจ้งเตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ โครงการนี้นั้นมุ่งหวังที่จะสืบทอดต่อจากดาวเทียม ยู เอส เค และ ยู เอส เค เอ็ม โอ ซึ่งใช้ในภารกิจเดียวกัน ดาวเทียมของโครงการนี้นั้นจะติดตั้งอยู่ในวงโคจรโมเนียและวงโคจรค้างฟ้า ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นผิวโลกได้อย่างกว้างขวาง ดาวเทียมเหล่านี้ติดตั้งเซ็นเซอร์อินฟราเรดขั้นสูง เพื่อตรวจจับความร้อนที่ปล่อยออกมาจากขีปนาวุธและการระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าแก่เจ้าหน้าที่รัสเซีย ทำให้มีเวลาในการตอบสนองเมื่อเกิดภัยคุกคามจากนิวเคลียร์ นอกจากนี้แล้วยังมีดาวเทียมอย่างรากูดาและบลาโกเวส ซึ่งทำหน้าที่สื่อสารอย่างปลอดภัย รัสเซียยังมุ่งเน้นความพยายามในการใช้เทคโนโลยีต่อต้านดาวเทียมเพื่อทำลายระบบอวกาศของศัตรู อย่างเช่นการทดสอบขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมที่ได้มีการยิงครั้งแรกในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งรัสเซียนั้นได้ใช้ขีปนาวุธนี้เพื่อทำลายดาวเทียมดวงหนึ่งของตัวเองที่มีชื่อว่า Cosmos หนึ่งสี่ศูนย์แปด ซึ่งอยู่ในวงโคจรต่ำของโลกนะครับ และต่อมาที่ประเทศฝรั่งเศส ในยุโรป ฝรั่งเศสโดดเด่นด้วยดาวเทียมทางการทหารถึง สิบ ดวง โครงการต่างๆของฝรั่งเศส เช่น Helios ทู และ ซี เอส โอ หรือ Compassionate Spatial Optics นำเสนอความสามารถในการถ่ายภาพขั้นสูง ในขณะที่ดาวเทียม Syracuse ช่วยให้การสื่อสารมีความปลอดภัยสูง ดาวเทียม Ceres ซึ่งสามารถตรวจจับข่าวกรองของแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ช่วยเสริมศักยภาพของฝรั่งเศสในการดักจับสัญญาณที่สำคัญ ดาวเทียมเซเรสเป็นกลุ่มดาวเทียมทางการทหารของประเทศฝรั่งเศส สาม ดวง ที่ใช้ในการดักฟังทางอิเล็กทรอนิกส์ ดาวเทียมเหล่านี้ถูกพัฒนาโดย Airbus Defence and Space และ Thales Alenia Space และถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยยานปล่อยเวกาจากศูนย์อวกาศแกอานา ดาวเทียมเหล่านี้สามารถตรวจจับและระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากเรดาร์และระบบสื่อสารได้ ดาวเทียมสามดวงนี้บินเป็นวงโคจรและสามารถระบุตำแหน่งของเครื่องส่งสัญญาณภาคพื้นดินได้ ทำให้มั่นใจได้ว่ามีการควบคุมทางภูมิศาสตร์ที่ตรวจจับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดาวเทียมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสในด้านข่าวกรองและการป้องกันประเทศ ด้วยการให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับศักยภาพและกิจกรรมของฝ่ายตรงข้าม ฝรั่งเศสยังคงร่วมมือกับประเทศอื่นๆในยุโรปเพื่อสร้างขีดความสามารถทางอวกาศของตัวเอง ความร่วมมือนี้ดำเนินการหลักผ่านองค์การอวกาศยุโรปหรือ อี ซ่า ซึ่งเป็นการรวมตัวของประเทศสมาชิก ยี่สิบสอง ประเทศ ได้แก่ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี และสหราชอาณาจักร โดยประเทศทั้งหมดนั้นได้ร่วมกันพัฒนาโครงการอวกาศต่างๆ เช่นการร่วมกันพัฒนาจรวดปล่อยดาวเทียมเอเรียน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของความร่วมมือระหว่างยุโรปนะครับ และต่อมาที่ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียซึ่งมีดาวเทียมเก้าดวง ได้สถาปนาตัวเองเป็นมหาอำนาจใหม่ของวงการทหาร ดาวเทียมคาโตแซททูและลุยแซท ทู บี ให้ภาพสำหรับการเฝ้าระวังชายแดน และระบบ เอ็น เอฟ ไอ ซี ซึ่งเทียบกับระบบ GPS ของอินเดีย ช่วยปรับปรุงความแม่นยำในปฏิบัติการทางการทหาร ในปี สองพันสิบเก้า อินเดียได้แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานด้วยการทดสอบระบบต่อต้านดาวเทียม Mission Shakti วัตถุประสงค์ของการทดสอบนี้นั้น คือการแสดงความสามารถของอินเดียในการทำลายดาวเทียมวงโคจรต่ำอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธที่ใช้ทดสอบนี้คือ Prithvi Defense Vehicle Mark ทู ซึ่งเป็นยานต่อต้านขีปนาวุธที่ถูกดัดแปลง ในระหว่างภารกิจนั้น ดาวเทียมวงโคจรต่ำของอินเดียถูกกำหนดเป้าหมาย และทำลายลงได้สำเร็จ ทำให้อินเดียเป็นประเทศที่สี่ รองจากสหรัฐ รัสเซีย และจีน ที่ทำภารกิจแบบนี้ได้สำเร็จ ต่อมาที่ประเทศอิสราเอล ในส่วนของอิสราเอล ดาวเทียมทางการทหารนั้นมี แปด ดวง ซึ่งส่วนใหญ่เฝ้าระวังในระดับภูมิภาค ดาวเทียมโอเฟกและเอรอสบีให้ความละเอียดสูงเพื่อเฝ้าระวังภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอิหร่านและซีเรีย ดาวเทียมอย่างเอมอสโฟให้การสื่อสารที่ปลอดภัยสำหรับกองกำลังอิสราเอล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอวกาศในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ อีกตัวอย่างหนึ่งคือโอเฟก สิบสาม ซึ่งถูกปล่อยขึ้นในอวกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม จากไบโคนอร์คอสโมโดมในคาซัคสถาน ออกแบบและผลิตโดย Israel Aerospace Industry และถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวดชาวิต ดาวเทียมนี้สามารถรวบรวมข้อมูลข่าวกรองเชิงกลยุทธ์ได้ตลอดเวลา และในทุกสภาพอากาศ ด้วยความสามารถในการลาดตระเวนด้วยเรดาร์ ดาวเทียมดวงนี้ตั้งอยู่ที่ลองจิจูด หกสิบห้า องศาตะวันออกในวงโคจรค้างฟ้า ครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่กว้างใหญ่ และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสังเกตการณ์และวิเคราะห์กิจกรรมของศัตรู ซึ่งช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของอิสราเอล โอเฟก สิบสาม มีบทบาทสำคัญในความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ในทุกสภาพการมองเห็นและสภาพอากาศนะครับ ต่อมากับประเทศอิตาลี อิตาลีมีบทบาทสำคัญในยุโรปด้วยดาวเทียมถึง แปด ดวง โครงการ Cosmo SkyMed ซึ่งใช้เทคโนโลยีเรดาร์เพื่อให้ภาพที่แม่นยำ แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย โครงการนี้พัฒนาโดยองค์การอวกาศอิตาลี ประกอบด้วยกลุ่มดาวเทียมที่เหมือนกัน สี่ ดวง ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศในปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสิบ ดาวเทียมเหล่านี้นั้นอยู่ในวงโคจรแบบซิงโครนัสกับดวงอาทิตย์ที่ขั้วโลกที่ระดับความสูง หกร้อยสิบเก้า กิโลเมตร ตั้งเรดาร์แบบช่องรับแสงสังเคราะห์ ที่สามารถบันทึกภาพได้ ภาพเหล่านี้นั้นจะถูกนำไปใช้ในการเฝ้าระวังทางการทหาร การวิเคราะห์ความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว การป้องกันภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อม ดังนั้นโครงการนี้จึงมีบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคงแห่งชาติ และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งอิตาลีเองก็ยังได้รับการเสริมความแข็งแกร่งด้านขีดจำกัดความสามารถด้านการสื่อสาร จากการเข้าร่วมโครงการยุโรปเซราคิวส์ร่วมมือกับฝรั่งเศส และต่อมากับเยอรมนี เยอรมนีมีดาวเทียมทางการทหารถึง เจ็ด ดวง อาศัยระบบซาลูเป้เพื่อส่งข้อมูลเรดาร์คุณภาพสูงให้แก่กองทัพ และอาศัยโครงการ แซทคอม บี ดับเบิลยู เพื่อการสื่อสารที่ปลอดภัย เยอรมนีกำลังพัฒนาขีดความสามารถทางอวกาศอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นของนาโต กลับมาที่ระบบซาลูเป้ที่เราเพิ่งพูดไปอีกครั้ง สิ่งสำคัญเลยก็คือระบบนี้นั้นประกอบไปด้วยดาวเทียมลาดตระเวนเรดาร์ประเภทช่องรับแสงสังเคราะห์ถึง ห้า ดวง ซึ่งถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในระหว่างปี สองพันหก จนถึงปี สองพันแปด ดาวเทียมเหล่านี้แต่ละดวงมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ดาวเทียมเหล่านี้ติดตั้งเรดาร์ช่องรับแสงสังเคราะห์ย่านความถี่ X-band ซึ่งช่วยให้สามารถจับภาพได้ทุกสภาพการมองเห็นและทุกสภาพอากาศเลยนะครับ ดาวเทียมทางการทหารนั้นมอบความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ให้กับประเทศที่ครอบครอง ซึ่งช่วยให้ประเทศเหล่านี้นั้นสามารถติดตาม คาดการณ์ และรับมือกับภัยคุกคามได้แบบเรียลไทม์ เมื่อการพัฒนาด้านอวกาศให้กลายเป็นอาวุธนั้นยังคงก้าวหน้าต่อไป ดาวเทียมเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ ที่ใช้ในการจัดการความขัดแย้งสมัยใหม่ และการปกป้องผลประโยชน์ของชาตินะครับ